มาดิมาดิมาดิเอ้ยรถแรงอ่ะรถแรงอ่ะทุกคนดูดิเฮ้ยผมบิดตามไม่ทันไงประเด็นทุกคนดู ตามไม่ทันอ่ะทุกคนโอ้ขับแรงจังวะเออนั่นแหละเออขับโคตรแรงเลย เมื่อกี้เห็นอะไรไหม ผมไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปดิไป
ไม่รู้ผมตาฝาดผมเห็นอะไรอยู่ตรงนู้นเลย
โหคันนี้ไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนดูเลยตั้งแต่ที่ลูกติดไปตอนนั้นตอนนี้ก็เปลี่ยนลูกใหม่แล้วก็ยัง ยังไม่ได้สตาร์ทเลยทุกคนนะเนี่ยน้องน้องน้องมะม่วงคันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนจะจำได้หรือเปล่านี่เลยจักรยานติดเครื่องหลายคนแบบเฮ้ย อะไรนะ น้องมะนาวเป็นไร เอ้ยจะยืมไปซื้อของไฟฟ้าก็มีมอไซค์ก็มีไม่เอาเหรอ อ๋อจะขับติดเครื่องไป เอ้ยพอดีเลยพี่กำลังถ่ายคลิปว่าจะไป อ่าขับรถเล่นอยู่ ไปกับพี่เลยไหมล่ะ เฮ้ยเอามาดิทุกคนเอ็งจำคันนี้ได้ไหมนี่ คันนี้ชื่ออะไร เฮ้ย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 ใจเย็นดิใจเย็นดิโอ้โหนี่อยากขับจนแบบทำรถล้มแล้วเหรอใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคน พี่กำลังแบบบอกคนดูเลยว่าน้องมะม่วงผมยังไม่ได้ทำเลยทุกคนนะคือจริงผมทำมาแหละแต่ ยังไม่ได้สตาร์ทเลยแค่ตอนนี้คือเสื้อสูบอะกับลูกสูบอะเปลี่ยนใหม่แล้วนะทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้สตาร์ทเลยยังไม่ได้สตาร์ทยังไม่ได้ทำอะไรเลยดูคาบูดิก็ต้องล้างใหม่นะทุกคนนะเออนั่นแหละเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาทำแล้วก็หลายคนก็ request เข้ามานั่นแหละว่าวันไหนพี่จะไปออกทริปจนมันจะปี มันจะหมดปีนี้แล้วนะทุกคนนะเออนั่นแหละก็เดี๋ยวเร็วนี้เดี๋ยวเจอกันผมไม่รู้ว่าจะได้ไปออกทริปตอนไหนนะทุกคนเองว่าไงน่าจะเอาน้องมะนาวไป พอดีเลยเดี๋ยวไปกับพี่โอเคป่ะไปเดี๋ยวเขียนออกมากันเดี๋ยวพี่จะ ขับคันนี้ไปนะทุกคนนะตอนแรกว่าจะเอาไฟฟ้าไปมันดูธรรมดาเกินไปนะรถไฟฟ้าเราต้องเอาติดเครื่องนะทุกคนนะเพราะต้นกำเนิดเราคือจักรยานติดเครื่องแต่ประเด็นอยู่ที่ว่า มันจะสตาร์ทติดไหม ยังว่ามันสตาร์ทติดไหม แต่น้องมะนาวพี่ว่าติดอยู่ดูสิทุกคน รอยน้ำมันท่วมมาหน่อยไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ไม่ใช่น้ำมันหมดถังแล้ววะน่ะไอ้เดี๋ยวเองเองเอาไปสตาร์ทออกเอาไปออกไปสตาร์ทเลยเดี๋ยวพี่สตาร์ทข้างในบ้านก่อนว่ามันจะติดหรือเปล่า โอ้ยครั้งเดียวก็ติดเลยว่ะ งั้นทุกคนเดี๋ยวเราออกไปเจอกันเลยดีกว่าติดเฉยว่ะครั้งเดียวเลย มาทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เอารถออกมาข้างนอกแล้วนะโอ้โหไม่ได้ขับคันนี้นานมากแล้วแบบ มันยังไงไม่รู้อ่ะทุกคนไม่ได้ขับนานแล้วคันนี้มันไม่มีเบาะ มันรู้สึกแบบ ปวดดัก <laughs> เจ็บตูดยังไงไม่รู้อะทุกคนนะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะหาทำเบาะอยู่เบาะเก่ามันใส่ไม่ได้แล้วทุกคนนะเบาะเก่าที่เคยใส่ไปมันแตกหมดละเออนั่นแหละเดี๋ยวผมก็จะหาเบาะใหม่อยู่นะทุกคนนะเออได้เวลาออกทริปเมื่อไหร่นี่บอกเลยพร้อมนะทุกคนนะแต่ว่าน้องมะนาวนี่ไม่รู้ว่าจะได้เอาไปออกทริปหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นคันหนึ่งที่ ผมไม่ค่อยอยากเอาไปออกทริปเท่าไหร่มันกินน้ำมันนั่นแหละมันกินน้ำมันมากเลยทุกคนนะมันไม่เหมือนพวกเครื่องตัดหญ้านะเครื่องตัดหญ้ามันเป็นแบบว่าสเตอร์ทดมันทำให้ไหลไปไงทุกคนนะ ไปไหนดีไปไหนดีเองว่า อะไรพี่เหรองั้นเองขับแรงๆเลยไปก่อนเลย ไปแรงๆเลยไปแรงๆมันขับค่อยไปเดี๋ยวเดี๋ยวคนโคตรค่อยเลยโอ้โหมันไปแล้วทุกคนมาเลยมาแล้วจังหวะนี้บอกให้แรงมันซัดเลยว่ะทุกคนแบบนี้ก็ยอมไม่ได้สิครับไปดิโอ้ผมบิดตามบิดสุดแล้วทุกคนตามไม่ทันเลย เฮ้ยตามไม่ทันเลยเฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยยาวๆ ยาวๆ เฮ้ยตามไม่ทันจริงนะเนี่ยทุกคนผมบิดจำแล้วเนี่ย ไม่ไม่ทันว่ะ โอ้ไหลช้าจังเลยวะ โอ้ มันมันต้องรอระยะทางไหลนะทุกคนนะจักรยานติดเครื่องคันนี้เนี่ยเออโอเพนเนี่ยแล้วผมก็เพิ่งตึงโซ่มาใหม่ด้วยเหมือนล้อจะไม่ตรงด้วยประเด็น <laughs> เหมือนล้อมันบิดไงถามว่าผมรู้ได้ไงคือถ้าเราขับเรารู้เลยทุกคนนะคือผมรู้เลยเพราะว่ารถมันจะไม่ค่อยตรงไงมันจะบิดๆนะทุกคนนะเพราะว่าล้อหลังมันไม่ตรงกับล้อหน้าเออเนี่ยเห็นไหมผมมองดูตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมไม่รู้ทุกคนจะเห็นในวันในกล้องมันเหมือนล้อไม่ตรงด้วยเออ ไปละ ไปแล้วมาดิ มาดิ มาดิ เฮ้ยตามไม่ทันทุกคนมันแซงว่ะเฮ้ย เป็นไปได้ไง เฮ้ยปกติน้องมะนาวบอกเลยน้องมะนาวเป็นคันที่ จะบอกว่ากากก็ไม่ได้นะทุกคนคือเป็นคันที่แม่งไม่ค่อยแรงเลยเพราะว่าน้องมะนาวมันจะได้แค่ช่วงระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรแค่นั้นแหละหลังจากห้าร้อยเมตรจะโดนคันอื่นแซงหมดเลยเพราะว่าคันคันเนี่ยอย่างเช่นคันนี้เนี่ยมันก็จะไหลปลายไงทุกคนนะทุกคันเลยจะไหลปลายยกเว้นน้องมะนาว นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองอีกรอบดิ อ่ะตรงนี้แหละ นี่คือสุดแล้วไปแล้วไปแล้ว สุดแล้วไปแล้วไปแล้วมาดิมาดิไม่ทันหรอกบอกเลยไม่ทันหรอกไม่ทันพี่หรอกไปยาวๆทุกคนไปยาวๆเฮ้ย เหมือนรถจะวอด เหมือนรถจะวอดยังไงไม่รู้ยกยกยกเลยทุกคน ถ้ารถจะวอดผมยกทันทีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดับไม่ใช่หรอเออ เออเออ โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเอ๊ดูโซ่โซ่ก็ยานๆเนี่ยประเด็นผมไม่ได้ตึงโซ่น้องมะนาวมาด้วยไง โอ้โหทางนี้อยากเล่นหน่อยทุกคนแต่ว่าเหมือนรถมันไม่สมบูรณ์ยังไงไม่รู้คันนี้เนี่ยผมก็เลยแบบยังขับแรงไม่ได้เราก็ไปค่อยๆนะทุกคนนะเดี๋ยววันไหนออกทริป ผมไม่รู้ว่าตอนไหนนะทุกคนนะเอออย่างตอนเพราะว่าตอนนี้รถยังไม่พร้อมเลยน้องน้องมะม่วงก็อย่างต้นคลิปมาแหละผมยังไม่ได้ลองสตาร์ทเลยแล้วก็ต้องเอาไป run-in ด้วยเหมือนคลิปนั่นน่ะนั่นแหละผมเอาไป run-in แม่งลูกติดโอ้โหโคตรเซ็งเลยก็เลยต้องเปลี่ยนลูกใหม่พอเปลี่ยนลูกใหม่ปุ๊บผมก็แบบยังไม่มีเวลาไปทำให้มันสตาร์ทติดได้แล้วก็ขับ ให้มันได้อะไรประมาณนี้อ่ะเออเพราะว่ามันต้องเอามา run อีกแล้วก็น้องทุเรียนอีกนี่แหละปัญหานะทุกคนนะรถยังไม่พร้อมเลยพร้อมขับได้อยู่แค่สองคันเนี่ยจะไปออกทริปสองคันมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะทุกคนเออนั่นแหละก็รอดูนะทุกคนว่าผมจะได้ไปออกทริปช่วงไหนเราติดตามดูแล้วกันทุกคนหลายคนอยากดูผมก็อยากไป ระยะทางออกทริปก็น่าจะคล้ายๆเดิมแหละทุกคนนะสามสิบสี่สิบโลสำหรับจักรยานติดเครื่องนี่คือไกลมากเลยนะทุกคนนะเออคือไกลแบบโอ้ไกลมากเลยนั่นแหละอ่าเดี๋ยวเรา ขับไปเรื่อยๆดีกว่าทุกคนผมไม่รู้ว่าเอ้ยน้ำมันนี่แหละประเด็น น้ำมันเติมมาไม่เยอะด้วย มาทุกคนตอนนี้ผมก็ขับมาได้สักพักก็แหละก็ได้คุยกับน้องเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวผมจะว่าจะไปเส้นนู้นนะทุกคนนะว่าจะไปอีกทางหนึ่งแต่น้ำมันน่าจะ พอไปได้ประมาณสักห้าหกกิโลอยู่ทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ขับมาได้ประมาณห้ากิโลพอดีตีไปห้ากิโลนั่นแหละนะทุกคนนะเออพร้อมยังพร้อมยัง มาดิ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 เอ้ยรถแรงอ่ะรถแรงอ่ะทุกคนดูดิเฮ้ยผมบิดตามไม่ทันไงประเด็นทุกคนดูนี่คือบิดสุดแล้วนะดูดิ บิดสุดแล้วโอ้โหแม่งตามไม่ทันอ่ะทุกคนเนาะน้องบิดหนีผมแล้วตามไม่ทันอ่ะทุกคน โอ้ขับแรงจังวะเออนั่นแหละเอ้ยขับโคตรแรงเลย เอ้ยไปดิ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  ไปดิไปดิไปดิ เออเฮ้ยมาขับหนีอะไรวะ เดี๋ยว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 เมื่อกี้น้องมันรีบหนีไปไหนวะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทุกคนทุกคนเมื่อเมื่อกี้เห็นอะไรไหม ผมไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปดิไปอะไร อะไร อะไรอะไรอะไร
ไม่รู้ผมตาฝาดผมเห็นอะไรอยู่ตรงนู้นเลยพี่ดูพี่
เอาจริงนะเอเห็นนะ
เห็น
เฮ้ยทุกคนเอาแล้วว่ะ เมื่อกี้ผมกำลังจะบอกคนดูว่า ผมก็เห็นเหมือนกันแหละแต่ว่าผมไม่อยากพูดไงทุกคนพี่เห็นนะแต่พี่ไม่อยากพูด
ผมไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วผมฝาไปหรือเปล่า
เออว่ะมันมันแค่คือเราไม่คือพี่ไม่อยากพูดว่ะทุกคนผมไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่าวะ เองเห็นใช่ไหม
เห็นไหมพี่
เออพี่นึกว่าพี่เห็นคนเดียวอ่ะทุกคนนะ เฮ้ยแล้วแล้วตรงนั้นมันเป็นป่าด้วยไม่ใช่ป่ะ
ใช่
ป่าช้าด้วยทุกคนเอาไงดีทีนี้ เอาไง ฮะ
ไม่รู้ดิพี่
ทุกคนผมตอนนี้ผมขี่ออกมา ไกลแล้วนะผมตกใจเลยตอนแรกผมเห็นนั่นแหละ แต่ว่าพี่พยายามไม่พูด ทำไงดีล่ะ ฮะ
ไปนี่ก็ได้พี่ไม่กล้ากลับหรอก
เอาจริงนะ น้ำมันเราพอไหม
ไม่รู้เลย
น้ำมันเราพอไหม เขาเห็นไหมอ่ะ เขาเห็นมาเราไหม เฮ้ยทุกคนเอาไงดี คือผมไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะแต่ว่าคือผมมองไป ก็เห็นอะไรอย่างที่บอกนั่นแหละทุกคน น้องเห็นตอนแรกผมเห็นแหละแต่ว่าผม คือไม่อยากจะพูดตรงนั้นไงทุกคนขี่ออกมาสักพักน้องก็บอกเรียกให้ผมจอด เอาไงดีเรา ตอนนี้น้ำมันก็ พอเหลือนะทุกคนนะพอไปได้นะ เราจะไปทางนู้นใช่ไหมหรือว่าเราจะกลับทางเดิมดี
แล้วแต่พี่เลย
เอาดีอะทุกคน คือถ้าผมถ้าผมไปทางนู้นอ่ะมันน่าจะอีกประมาณ เจ็ดกิโลกว่าจะถึงบ้านผมไม่รู้ว่าน้ำมันน้ำมันคันนี้มันพอแต่ว่าคันนู้นไม่พอแต่ถ้าเรากลับทางเดิมเนี่ย ประมาณห้ากิโลนี่ไงมันมีชาวบ้านขี่ผ่านอยู่เดี๋ยวเรารอ รอจังหวะรถมาแล้วเราก็ไปห้องเขาไหม โอเคทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาจังหวะก่อนแป๊บนึง เฮ้ยทำไม มีแต่คนเขาขี่รถมาจากฝั่งนี้กันวะทุกคน
ไม่รู้อะพี่
คือตอนนี้ผมจอดรอประมาณสิบกว่านาทีได้แล้วนะคือผมรอคือจอดรอให้มีรถขี่มาจากฝั่งนู้นไงแต่คือเส้นนี้มันเป็นเส้นเหมือนทางแต่ก่อนเป็นทางไปนาทุกคนนะ เอ้านี่ไง <laughs> เราจะกลับยังไงดีทุกคนตอนแรกผมว่าจะรอรถ รอรถให้เขาขี่มาฝั่งนู้นแล้วเราก็จะขี่ตามเขาแต่คือมันมีแต่คนขับรถมาจากเส้นนู้นแล้วก็ไปนี่ สรุปว่า วัดใจไปกับพี่ปะ
ได้
ปะงั้นปะสตาร์ทรถไป เราไม่อยากอยู่นานนะทุกคนนะ ตอนนี้เพราะว่า จอดนานละเฮ้ย เฮ้ย โหนึกว่าไม่ติด เนี่ยคือตรงนี้มันก็เป็น เหมือนบ้านคนไม่ไม่เชิงว่าบ้านคนเป็นสวนนะทุกคนเนี่ยก็มีคนอยู่อยู่นะแต่ว่าเขาไม่ได้ไปทางนี้ไงเขาไปบ้านเขาจากฝั่งไปทางนู้น เออทุกคนนะไปเดี๋ยวเราขี่มาดูหน่อยนะ เอาแล้วว่ะทุกคนไม่อยากขี่มาเลยผมว่าจะไปเส้นนู้นแต่ว่ามันไกลมาก เอาไงดี ผมให้น้องนำนะทุกคนนะ เออให้น้องนำไปก่อน แถวไหนวะทุกคนนะผมไม่รู้ว่าผมเห็นตรงไหนนะ คือผมจะพยายามเงียบๆนะทุกคนนะไม่พูดอะไรดีกว่า เออไปเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆดีกว่าทุกคน เอ็งจอดอะไรอะไร เอ็งจอดอะไร ไปไปไปรีบไปอะไรนี่โอ้มาจอดดู พี่ไปก่อนเด้องั้นอะไรเอ็งมาชี้อะไรนั่นอะไรวะ เอ็งมาชี้อะไร โอ้โหไปดีกว่าโอ้ยชี้ทำไมอุ้ยทุกคน ไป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  ไม่ไหวเลยทุกคนนะ คลิปนี้กะว่าจะเอาจักรยานติดเครื่องมาขับเล่นๆหน่อยแต่ เหมือนจะไม่เล่นละตอนนี้ไม่เล่นละผมต้องรีบกลับบ้านแล้วทุกคนนะ คือเห็นไหมทุกคนเส้นนี้ มันก็เป็นเส้นป่าไงทุกคนนะเป็นป่าทึบเลยเออก็มีบ้านคนบ้างแหละ แต่ว่าบ้านคนมันก็เหมือนเป็นสวนเขานะทุกคนนะเออ นี่เห็นไหมมีรถมาอีกแล้วแต่ว่ารถเขาจะมาจากฝั่งทางนี้อย่างที่ผมบอกนั่นแหละทุกคนไม่มีรถที่ขี่มาฝั่งนี้เลย เออผมก็ต้อง เอาละทุกคนคลิปนี้ประมาณนี้แหละ ทำอะไรไม่ถูกละ ว่าจะไปปิดคลิปที่บ้านแล้วปิดตรงนี้เลยทุกคนนะแล้วก็ มันก็มืดแล้วด้วยแหละทุกคนนะไปก็คนก็ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็ ไปแล้วทุกคนนะผมอะไรไม่ถูกจริงไปละ